ฮัลโหลโจโจะกับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ก็เพิ่งตื่นนะ วันนี้เราจะมาขายรหัสนี้กันนะครับ ราคาไม่แพงครับ ดูดิ ดูดิ จบแล้ว ใครที่สนใจรหัสนี้นะครับ ก็ไปดูใต้ มันจะมีลิงก์อยู่ใต้ล่าง ด้านล่างคลิปนะครับ ก็คลิกไปทักผมมาละกัน ดูตอนนี้นะ นี่ครับรหัส เรียกว่าของพอเล่นนะครับ ใครที่สนใจก็มาทักมาคุยกับผมได้นะ แล้วก็ไปดูที่ คลังอาวุธเลยนะฮะ ส่วนพวกสกินปืนก็มี M4 1 กระบอก AK 1 2 3 4 3 กระบอก แล้วก็ อัตราการยิง 1 สกาไททัน สกา 1 กระบอก 2 กระบอก 3 กระบอก 4 กระบอก 5 กระบอก 6 กระบอกครับ กอซ่า 1 กระบอก SGS 1 กระบอก 2 กระบอก 3 กระบอก 4 กระบอก S 4 กระบอก ประมัด 100 นัด VD ไม่มี XM8 UMP เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะ ดูว่าไปไวแล้วกัน ไปลูกสอง กระทะ คาตานะ หมัด ระเบิดไอ้บอ โอเคครับ ใครที่สนใจก็ทักมา ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ หรือจะเป็นเพจหรือจะเป็นกลุ่มก็ทักมานะครับ ก็ไม่แพงครับ